ค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ทุกคนก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากับปอยในธุรกิจ skincare นะคะ ชื่อว่า P Care Skincare นะคะ แต่ว่าในวันนี้เนี่ยการที่ปอยขยายธุรกิจมาทำเกี่ยวกับ supplement ก็เพราะว่าตัวปอยเองเนี่ยกำลังศึกษาปริญญาโทด้านวิทยาศาสตร์ชะลอวัยอยู่นะคะ จากการศึกษาศาสตร์นี้ก็ทำให้ปอยได้รู้ว่า การที่คนเราจะสามารถมีสุขภาพผิวและสุขภาพกายที่ดูดีจนเปล่งประกายออกมา แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยขึ้นอยู่กับสุขภาพภายในของเราปอยก็เลยมองเห็นความสำคัญว่าการดูแลตัวเองจากภายในเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ จากการศึกษาศาสตร์นี้เนี่ยมันทำให้ปอยได้ทราบว่าการที่เราได้รับสารอาหารจากการรับประทานอาหารอย่างเดียวไม่เพียงพอจริงๆค่ะ เราจึงจำเป็นต้องทาน supplement เสริมเข้าไปค่ะ สำหรับยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ การจะเปิดตัวสินค้าใหม่ๆ หรือทำอะไรใหม่ๆ มันเป็นเรื่องที่ยากจริงๆค่ะ ซึ่งปอยเนี่ยจำเป็นที่จะต้องวางแผนให้ละเอียดถี่ถ้วน การวางแผนงานของเรานะคะ ปอยก็ได้มีการวางแผนไว้สองด้านค่ะ ด้านที่หนึ่ง ด้านของสินค้า และด้านที่สอง คือด้านของการขายค่ะ ในด้านของสินค้านะคะ เราได้มีการวางแผนไว้ว่า สินค้าจะต้องมีความน่าสนใจและมีความโดดเด่น สินค้าจะต้องมีความน่าเชื่อถือ สินค้าจะต้องอยู่ในราคาที่คนหมู่มากจับต้องได้ สำหรับสินค้าตัวนี้นะคะ เรามีความโดดเด่นตั้งแต่โรงงานที่ผลิตเลยค่ะ เพราะว่าโรงงานที่ปอยเลือกเนี่ยเป็นโรงงานที่ใหญ่มาก เรียกได้ว่าเป็นโรงงานที่ใหญ่ติดอันดับหนึ่งในสามของประเทศเกาหลีเลยค่ะ แล้วที่สำคัญที่สุดนะคะ เราได้มีการเซ็นสัญญา เอ็ม โอ ยู เพื่อให้โรงงานผลิตให้กับเราเพียงเจ้าเดียวในประเทศไทยเท่านั้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีความโดดเด่นในเรื่องของสารสกัดด้วย ซึ่งในครั้งนี้นะคะ เราได้รับโอกาสในการเซ็นสัญญาเป็น Exclusive ของสารสกัดที่มีชื่อว่า Floral ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ด ซึ่งหมายความว่าเราจะเป็นเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่สามารถใช้สารสกัดนี้ได้ในประเทศไทยค่ะ ในส่วนของสารสกัดดังกล่าวนี้นะคะ ปอยต้องบอกเลยค่ะว่ามันมีราคาสูงมาก สูงถึงโลละ สองถึงสาม แสนบาทเลย สาเหตุที่มันแพงเนี่ยก็เพราะว่ามันถูกจัดเป็นพืชมหัศจรรย์ที่มีรูปร่างพิเศษกว่าชาวบ้าน ทั้งที่ตัวมันเองเนี่ยไม่ได้ผ่านการตัดต่อพันธุกรรมใดๆเลย แล้วที่เหนือไปกว่านั้นนะคะ ก็คือมีหลายต่อหลายประเทศมากที่พยายามจะเอามันไปปลูกเพื่อให้เป็นพืชเศรษฐกิจในประเทศเขา แต่ว่าตัวมันเองเนี่ยก็ดันไม่สามารถปลูกได้เลยในประเทศอื่นๆ แต่มันสามารถปลูกได้ในพื้นที่เล็กๆในประเทศอิสราเอลเท่านั้นค่ะ ในด้านของความน่าเชื่อถือของตัวสินค้านะคะ เนื่องจากสินค้าเป็นสินค้าที่ต้องทานเข้าสู่ร่างกาย ปอยจึงให้ความสำคัญในเรื่องของการรับรองความปลอดภัยค่ะ เราก็ได้รับเอกสารรับรองความปลอดภัยจากองค์การอาหารและยา และที่สำคัญนะคะ เรายังได้รับการันตีจากทางซัมซุงซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลก ในส่วนของการขายนะคะ เนื่องจากสินค้าตัวนี้ปอยวาง position แบรนด์เป็นสินค้าออนไลน์ที่มีระบบตัวแทนจำหน่าย ดังนั้นปอยจึงจำเป็นต้องคิดให้ครอบคลุมกับทีมงานตัวแทนจำหน่ายของปอยด้วย ซึ่งในการขายในระบบนี้สิ่งที่ต้องคำนึงถึงคือ หนึ่ง กำไร เราต้องมีเก็บกำไรที่เพียงพอเพื่อให้ผู้ขายสามารถอยู่ได้ และด้วยความที่เราเน้นในสายออนไลน์ เราจึงต้องคิดเผื่อให้ลึกไปมากกว่าเดิม คือคิดอีกด้วยว่าหลังจากที่ตัวแทนของเรามีการหักค่าใช้จ่ายตรงส่วนค่าการตลาดออนไลน์ออกไปแล้ว ตัวแทนของเราจะยังคงเหลือกำไรอยู่ สอง การติดเครื่องมือการขายก็เป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งตรงนี้นะคะ ปอยก็ได้จัดทำกลุ่ม train ความรู้ด้าน marketing ออนไลน์ในช่องทางที่หลากหลายมากขึ้น อย่างตัวปอยเองปอยเป็น High Value Client ของ Facebook ปอยก็จะเน้นสอนในด้านของ Facebook เป็นหลัก แต่ในด้านอื่นๆ เช่น TikTok หรือ ไอ จี ตรงนี้ปอยก็จะมีทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญมาดูแลทุกคนค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีระบบหลังบ้านและระบบ ซี อาร์ เอ็ม ซึ่งเป็นระบบบริการหลังการขายที่ทางบริษัทจัดทำให้เพื่อ support การขายให้กับตัวแทนจำหน่ายทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการส่งเลขพัสดุและการแจ้งโปรโมชั่นผ่าน เอส เอ็ม เอส ให้กับลูกค้าโดยตรง รวมไปถึงระบบฝากส่งสินค้าในกรณีที่ตัวแทนจำหน่ายไม่สามารถจัดส่งสินค้าได้เอง และนี่ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นในส่วนของการวางแผนงานของแบรนด์ Pichlook ค่ะ สำหรับใครที่สนใจร่วมงานกับแบรนด์ Pichlook สามารถติดต่อได้ผ่านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทยค่ะ